กดแม่งเลยเนี่ย9
ว่า
8 7เนี่ย
โอ้พี่โหลดโคตรนานเลยนะฮะ
เฮ้ย
Titanfall ผมหลุดไปแล้วครับ ชิบหาย
จะเลยแล้วครับ
อ้าว อะไรวะทำไมมันหลุดตอนนี้สบายบายครับผมจอร์ด
ดีครับ
<laughs>
ร้องไห้เลย
มันมีคนเข้ามาอย่างฮะ
เป็นทีมเป็นทีม
ใจเย็นใจเย็น
พยายามเข้ามาก็น่าจะได้อยู่ครับ
จอยเข้ามาก็ทันอยู่
ยังไม่มีใครเข้ามาหรอกนะผมว่านะ
คลิกขวาตั้งแต่หน้าแรกอะครับไม่ต้องอินไว้ให้จอยเลย
อินไว้มาหน่อยฮะ
อืม
คลิกขวาตั้งแต่
ช้าไปแล้วครับ
นั้นน่ะ
โอเคแป๊บนึงฮะ
ก่อนเข้าเกมอ่ะมันจะให้จอยได้เลย
รีบมาเลยครับ
ใส่ไอ้ ability เอ้ย survivor อะเวลาระเบิดก็เอ้ยไม่ใช่ดิเวลาตอนเราอยู่เป็นจะดูมอะครับ
พี่ป๊อปลองกดชวนมาหน่อย
จะอยู่ได้นาน
กดชวนอ่ะผมยังไม่กดไม่ได้อ่ะ
loading อยู่เลยครับ เดี๋ยว
อ๋อ มันจอยไม่ได้ครับสงสัย loading อยู่มั้ง
อือฮึ
คนอาจจะเต็มแล้วก็ได้ช็อต
อืม
เฮ้ยอย่าไปแกล้งเขาอย่างนั้นดิ
นั่นแหละประเด็น
ใจเสียหมดโอ้โห
ไม่เป็นไร ไป anti ชั่นรอ
เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็น
กำลังหมุนติ้วๆเลยอะ
ป่ะเพื่อรุ่นน้องของพวกเราผู้คนออกไม่ใช่
โอ้โหไม่ได้ครับ
กว่า
เฮ้ย
เราจะได้เข้ามา
จอยนะกดจอยแล้ว connecting แล้ว
เยี่ยม
มาเบย
เย
เยี่ยมเยี่ยม็
มาเบย
ดมา
มาแล้วโหลด map
มา
ลืมเลยลืมใช้การ์ด
แล้ว
ใส่การ์ดเล่นๆครับ
โอ้ supercharger โอ้ลืมเอามาใช้
ให้มันละลายเล่น
<coughs> มาครับ
ใส่ไปให้มันละลายเล่น
ผมใช้เร็วกันด้วย
เฮ้ยโหเร็วกันตึมเลยเฮ้ย ไปลานโล่งเลยอย่างงี้
ผมเปลี่ยนแล้วไม่เอาเร็วกันดีกว่าวะ
เล็งเล็งเล็งเป้าตัวเดียวกันดิโอ้โห
ทีม โอเคครับไปไปไป
โอ้โห โหดเลยนะ
ทางซ้ายครับ follow me ครับ follow me
ไปครับ เดี๋ยวผมอยู่แนวหลังให้ ผมจะได้ถูกตุ๋ยก่อน มันจะมาทางนี้ไหมเนี่ย มันเงียบๆแล้วเนี่ยนะ
เฮ้ยผมลืมอัดตายแล้วตานี้
กดเลย กดเลยก็ได้
นี่อัดโชว์แม่งเลย
อยู่กับก๊อฟ
อยู่ไหนวะ
ผมได้ยินเสียงข้าง
ทางขวาครับทางขวา
บี
หลังครับ
ข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลัง
ข้างหน้าผมตัว โอเคตายแล้วครับตัวหนึ่ง
โอ้เกิดตาหน้าเลย
โอ้โหโคตรเร็วเลยอะ
อะไรเนี่ย ขนาดทีมเรามี5คนเองนะ
4-4แล้วครับตอนนี้ แต่แหมแล้ว เสียงเกมดังไปวะ
สวัสดีครับ ยังไม่ได้ยิงใครเลยครับ เหงาจัง
ทักทายด้วยลูกปืนครับ
โห เพื่อนติด
โอ้โห มันบุกมา มันคิดไงวะเนี่ย
มันออก มันออกจาก Titan ตัวหนึ่งพี่
ไปแล้ว
เหลือตัวเหลือสองใช่ไหม
เหลือตัวเดียวครับ
อ๋อเรียบร้อยแล้วล่ะ
เอ้ยแดดหนีกูอีก
โอ้โหมันนิวเคลียร์ด้วย
ถอยถอย
สเบยครับสเบย
มันเข้าใจว่า
อะไรเนี่ยไม่ได้ทำอะไรใครเลย
มันมาโหมดถูกปะเนี่ย
ไม่ได้ทันทำอะไรใครเลยฮะ
เฮ้ยนี่มันไท ทัน last stand นะตัวเอง
ไม่เอาแล้ว
มันมาผิดโหมดไหมเนี่ย
เอาปืนมายิงเขาเถอะ
ผมเอา triple teeth มาเลยนะ
เข้าเมืองเข้าเมืองเลยไปบู๊กับมันเลย
เขาไปบู๊เลยฮะไป
เข้าเมืองครับเข้าเมือง
เออเข้าไปบู๊เลยไหนก็บู๊มา
ไป
หวกรายงานเนะโอ้โหมีจรวดไล่หลังมาด้วยครับ เจอแล้วครับ
นั่นพี่
ระวังบังกันเองระวังบัง
โอ้โหโห
โอ้ โห
ใจเย็นใจเย็น
พี่มันมีแนวหลังเนี่ย
มันมีแนวหลังด้วยเหรอ เอ๊ะถอยมาก่อน
เดี๋ยวผมอ้อมไปข้างหลังมันดีกว่า
เห็นละผมเห็นละ
ผมอ้อมนะผมอ้อม
สวัสดีครับ
เอาออบิทควันลุกเชีย
อืมเขากี้เข้าไปเจอโคตรเยอะเลย
หลบก่อนหลบก่อน
พี่ตุ๋ยหลังมันได้เลยผมเข้าข้างหลังมันละ
เฮ้ยโดนอะไรวะ
เฮ้ยโอ้โห
ผมโดนตุยหลังกับใครไม่รู้
ใกล้ตายแล้วจอร์ด
น้องไม่ตาย
ไม่ใช่มันตายนะพี่จะตาย โอเคระเบิดแล้วครับ ระเบิดแล้ว
เฮ้ยมาอยู่ตรงผมเพียบเลยอะ
อยู่ที่ฐานเราสองตัวครับโอเคครับพี่มาแล้ว
อยู่ข้างหลังพี่อยู่ข้างหลังข้างหลังเต็มเลย
เหลือตัวเดียวแล้วครับ
ตรงที่เกิดเราอะ
เหลือตัวเดียวละ แล้วมันก็กำลังวิ่งหนีอย่างสุดชีวิตเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยโดนแม็กแลนเชอร์ยิง
ล้วงจะเข้าไปล้วง
<laughs>
ได้ตั้งตัวหนึ่งเนี่ยดีใจจังเลย
พวกนายเล่นแบบไม่มีแท็กติกเลยอะ
เราไม่ถนัดเลยไอ้ปืนบ้าเนี่ย เราปืนกลดีกว่าเราของถนัดเรา
เข้าเมืองเข้าเมือง <laughs> ไหวไหวไหว
เข้าเมืองครับ
เปิดงาน
ผู้นำครับท่านผู้นำไปแล้ว
ท่านผู้นำทำไมเลาะประตูอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวอ้อมเนี่ย
เนี่ย
โอ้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  cluster missile
เดี๋ยวผมเข้าไปปล่อยควันบีบมันเข้าไป
เฮ้ยเจอแล้วทางซ้าย
ขวาขวาออบิทขวา
2 ตัว
โอ้โอ้ช่วยผมด้วยครับอาร์ม
ออบิทอยู่กลางวงล้อมแล้ว
โหเยอะชิบหาย
โอ้โหแม่ง ขอล้วงละกัน
พี่ครับพี่จะแดดหนีอะไรบ้างผมก็ไม่โกรธหรอกนะพูดจริง
ช่วยแล้วผม ล่วงเลย
ไปแล้ว
ผมก็ล่วงว่ะ
ผมไปฆ่าคนก่อน ยิงมันเลยนะมึง
ตายปะ
มีไพลอตอยู่ตรงนั้นคนนึง
เรียบร้อยครับ
มันไม่ตายอ่ะออบิ ท
Damage core online.
ตายไปแล้วนี่
มีคนล็อกอยู่อ่ะ
โดนบีบ
นี่อีกอะฮะ
เอ้า ผมช่วยอาร์มไม่ทันครับ
หวัดดี
ไปสบายนะครับอาร์ม
ไปสบาย
<laughs> ช่วยไม่ทัน
หวัดดีครับอยู่ไหนครับ
เจ๊งแล้วเจ๊งแล้ว
โอ้โ
อือหือ
โหกำลังมาล่า Titan เอ้ยมาล่า
ห
pilot เล่นเลย <laughs> ตามไปคงไม่ทันอ่ะ
หนีเลยออกละหนึ่ง
อะไร โหได้พอได้ปืนกลมาฆ่าสามเลย
เร็วกันผมคงไม่รอด
เร็วกันมันช้านะ
แบบนี้มันตาย
เออ
แบบ มันตายกันง่ายๆ
ลุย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 
ไม่รู้อะ
ไปครับ
โอ้โหสไปเดอร์มาเลยเหรอ
ผมเป็นผู้นำครับต้องนำก่อนนะ
โหนี่ต่อรถไฟมานี่มันยิงจรวดมานัดเดียวนี่โดนรัวๆเลยนะ
ตายก่อนใช่ไหม
<laughs> มาทางขวาครับสองตัว
เป็นกลางมีตัวมีสองตัวครับ
ซ้ายด้วยซ้ายด้วย
ไอ้ที่แม่งตั้งกำแพงดูด
ข้างขวาออบิทข้างหลังออบิท
เดินเข้ามาทำไม
ข้างหลังออบิท
ไม่ทันเลย
ระวังหน่อยแล้วกันเอาให้ผมจะตายไหมเนี่ย
ผมกดตีมันก่อนนะนึงฮะ
ตรงที่
โอ้โห rocket ว่ะ
Damage. Take cover.
ตายว่ะ
แม่งเจอ quad rocket เลย
เอาจะถอยหนีทำไมจะลุยไม่ใช่เหรอ
อะไรเนี่ยทำไม นี่ขนาดเราไปตายกันนะเนี่ย
อยู่ไหนอ่ะ
ตายไปทั้ง
มันอยู่ไหน
โดนลุมอยู่ฮะ 2 ต่อ 1
Damage core online.
ยังไม่ได้ใช้วีคอเลยเหงาจัง
อะไรวะ
Damage core activated.
เดี๋ยวหาเหยื่อก่อน
You now have increased damage output.
สวัสดี ครับ อยู่ไหน
อ้าว
อ้าว
เรียบร้อย
เรียบร้อยพี่
เปิดวีคอฟรีโธ่
จบแล้ว
จบแล้วเหรอ
อะไรเนี่ย
จบโคตรไวเลย
เราทำเกินไปปะวะ
<laughs> มีการถามอย่างนี้เลยนะ
ตั้งคำ